สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้เรามาพบกับรายการพิเศษนะพี่มาพบกันยามมืดๆนะพี่รายการพิเศษเลยนะพี่องค์ละห้าร้อยบาทนะพี่ทุกองค์เลยนะพี่แล้วแถมยังส่งฟรีด้วยนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ส่งฟรีหมดนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับพี่ เรามาชมองค์แรกนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ มีจำนวนเยอะนะพี่ผมจะไม่ตีกล้องนะพี่จะไม่ตีกล้องนะครับ จะทำให้ช้าไปนะครับ เรามาชมองค์แรกเลยนะครับ พี่องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ปีสองหนึ่งหลังหนุมานนะครับ ดูนะครับ สภาพใช้นะพี่สภาพใช้นะครับ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะพี่ห่วงเดิมยังอยู่เลยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับ เกาะพะงันนะครับ เกาะพะงันนะครับ เป็นรายการที่สองนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ เป็นอ่าเหรียญเจริญพรล่างนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณนะครับ ดูนะครับ เนื้อทองแดงลงดำนะพี่ต่อโค้ดชัดเจนเลยนะพี่ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ องค์ละห้าร้อยทุกรายการเลยนะครับ รายการต่อมานะครับ เป็นอ่าเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณปีสามหกนะพี่ไอ้ปีสามเจ็ดนะพี่ขอโทษทีครับ เลขโค้ดหนึ่งแปดอะไรหนึ่งแปดเก้านะครับหนึ่งแปดเก้านะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่มีโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ทุกองค์เลยนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้เป็นพระผงสุพรรณนะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อปานนะครับ เป็นหลวงพ่อปานอ่าพิมพ์ไก่หางสามเส้นนะครับพี่สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูครับสวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ องค์ละห้าร้อยนะพี่องค์ละห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญเศียรพ่อแก่นะครับ เหรียญเศียรพ่อแก่นะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญไหว้ครูนะครับ ปีหนึ่งสามนะครับ สวยเดิมนะพี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยครับ รายการต่อมานะครับอ่ะโหเป็นสมเด็จนะครับ รายการนี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ดูนะครับ เนื้อสวยงามแบบนี้พี่แตกลายงาเต็มเลยนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นวัดหนองอีดุกนะพี่วัดหนองอีดุกของหลวงพ่อกวยนะครับเป็นพระ พิมพ์พระสังฆจายนะพี่หลวงพ่อกวยนะครับ ปีหนึ่งกว่าๆนะพี่ปีหนึ่งกว่าๆนะครับวัดหนองอีดุกนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้จะเป็นอ่า นางพญานะพี่เป็นพระกุกำแพงเพชรนะพี่ดูครับ เนื้อหาสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับองค์ละห้าร้อยนะพี่ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นอ่า หลวงพ่อโตนะพี่เหรียญหลวงพ่อโตนะครับจังหวัดศรีอยุธยานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโตขอบกระบอกหูเชื่อมด้วยนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับโอ้ยท่านโดดนะครับท่านโดดสวยเดิมเลยนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่รอดนะครับเหรียญหลวงปู่รอดนะครับดูนะครับ ดูนะครับพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับ รายการต่อมาเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะพี่ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ ปีสองสี่กว่าๆนะพี่ลงรักปิดทองนะครับเป็นพระลงรักปิดทองนะครับ ดูครับ สวยเดิมประมาณนี้เลยพี่สวยเดิมประมาณนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นอ่า เหรียญ หัวโตนะพี่เป็นเหรียญหัวโตนะครับดูครับเป็น หลวงพ่อทวดปีสองพันห้าร้อยนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับดูครับด้านหลังหลวงปู่ทิมนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นอ่าพระ ขุนแผนนะพี่เป็นพระขุนแผนกุบ้านกากนะครับเนื้อหยาบๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหยาบๆเก่าๆเลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นอ่าเหรียญ หลวง ปู่ดุลนะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับ ปีสิบห้านะพี่ปีสิบห้านะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับ เป็นเหรียญมังกรคู่นะครับดูครับพี่ ดูครับสวยเดิมต่อโค้ดชัดเจนเลยพี่ดูครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับปีสี่สามนะครับ รายการต่อมาครับเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อแก่นนะครับดูนะครับเป็นขอบกระบอกนะครับ พิมพ์ขอเบ็ดนะครับพิมพ์ขอเบ็ดนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นอ่าพระ ยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่ดูครับ มีเข็มนะพี่อันเนี้ยเป็น เนื้อท้องเหลืองหรืออะไรเนี่ยพี่น่าจะเป็นท้องเหลืองพี่เก่ามากเลยนะครับ เป็นยี่สิบห้าศตวรรษปีสองพันห้าร้อยนะครับ รายการต่อมานะครับอ่าอันนี้จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าพระท้าวเวสสุวรรณในวัดจุฬามณีนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณปีสี่ห้านะครับ วัดจุฬามณีนะครับ แบบนี้เลยนะพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ องค์ละห้าร้อยทุกรายการเลยนะครับพี่ รายการต่อมานะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่เผือกนะครับ เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่ อันนี้เขาเรียกว่าขุดสารพี่ น่าจะเป็นขุดสารเล็กนะพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมเก่าๆเลยนะครับ รายการต่อมาครับ อันนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้พี่สภาพใช้นะครับ มีจานด้วยพี่ มีจานด้วยครับ สภาพใช้นะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่ากระตุดนะพี่ เป็นกระตุดลงรักปิดทองนะพี่ดูนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยครับ หลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ น่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ เก่าๆ เนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ เก่ามากเลยนะครับ รายการต่อมาครับ มันเยอะหน่อยนะพี่ มันจะช้าหน่อยนะพี่ รายการต่อมาเป็น อ่า อันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับ พิมพ์รัศมีที่มีเนื้อเหมือนอะไรขันลงหินอะไรประมาณนั้นนะพี่ มีจานพี่เห็นไหมครับ มีจานชัดเจนครับ เขาเรียกว่าเนื้อขันลงหินนะพี่อย่างเงี้ยดูนะครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะครับ ชอบรายการไหนทักมาได้เลยพี่องค์ละห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อปานนะพี่ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์หนุมานผีเสื้อนะครับ เป็นหนุมานผีเสื้อนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่ดูนะครับ มวลสารเต็มทั่วองค์เลยพี่ดูครับ มวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะครับ เอาไปองค์ละห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะพี่ เดี๋ยวผมหยิบใส่มือหลายๆองค์พี่ก็ได้ดูหลายๆองค์นะครับ ดูนะครับ รายการต่อมาจะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ ดูนะครับ มันจะไว้หน่อยพี่ ถ้าช้ามันจะหลายเป็นชั่วโมงนะพี่ เพราะพระเยอะนะพี่ พระเยอะนะครับ ดูนะครับ หลวงพ่อทองคำนะพี่ เป็นหลวงพ่อทองคำนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ เยอะพี่ เป็นร้อยนะพี่ เป็นร้อยองค์นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ เป็นหลวงพ่อสว่างนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่สภาพใช้นะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้ไปเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ หูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ ดูนะครับ อันนี้ผมเช็ดผิวนิดหน่อยนะพี่ผมเช็ดผิวนิดหน่อยนะครับ จะดูเนื้อนะครับ แต่มันไม่ใช่กระไหลนะพี่ถ้ากระไหลมันจะมีรอยถลกนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อจันทร์นะพี่หลวงพ่อจันทร์เป็นหล่อแบบ สองชั้นนะพี่เห็นไหมมีรอยประกบอยู่ครับพี่ดูนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็น หลวงพ่อเงินนะพี่หลวงพ่อเงินหลัง หลวงพ่อท่านเขียวนะพี่ดูนะครับเอ้ยหลวงพ่อโป่งขอโทษทีครับเป็นหลวงพ่อโป่งนะครับ เป็นหนึ่งห้าวัดไทยน้ำนะครับ เป็นปีหนึ่งห้าวัดไทยน้ำสวยเดิมแบบนี้เลยครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นอ่า สมเด็จจิรดานะครับ เป็นพระสมเด็จจิรดาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นอ่า หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมอีกองค์นะพี่ดูครับ เป็นพิมพ์ A นะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับ เป็นหลวงพ่อเดิมพิมพ์ A นะครับ มีจานด้วยครับพี่มีจานด้วยนะครับ รายการต่อมาครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะครับ สภาพใช้นะครับ ดูครับเป็น หลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นเหรียญอ่า อันนี้เป็น เอ่อ หลวงพ่อโสธรนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรสวยเดิมแบบนี้นะครับ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะ เหรียญละห้าร้อยทุกรายการนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับ ดูนะครับ วัดพนัญเชิงนะครับ วัดพนัญเชิงครับ รายการต่อมาครับ ไว้หน่อยต้องขออภัยนะพี่พอดีเป็นร้อยเหรียญเลยนะครับ อันนี้พระพุทธโสธรนะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรเช่นเดียวกันนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ปีสองสี่แปดแปดนะครับ ดูครับสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกแบบนี้เลยนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญจอมสุรินทร์ครับ เป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูครับ ปีหนึ่งสามนะครับ ปีหนึ่งสามนะครับ เป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสำริดนะครับ วัดเขาสมอคอนนะครับ ดูครับสภาพประมาณนี้เลยพี่เป็นหลวงพ่อสำริดนะพี่ วัดเขาสมอคอนนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่สภาพใช้นะครับพิมพ์ยันสีนะครับพศสองสี่หกเจ็ดนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการต่อมาเป็นหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ เป็นเหรียญรุ่นหมุนเงินหมุนทองนะครับเหรียญรุ่นหมุนเงินหมุนทองครับ ดีมือเปียกน้ำนะพี่ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นอ่า เหรียญแม่ชีบุญเรือนนะครับ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะครับ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูครับเส้นขนแมวพี่เห็นไหมครับ ตาเปล่าเห็นเลยพี่เส้นขนแมวนะครับ เหรียญละห้าร้อยทุกองค์เลยนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เขาเรียกว่าอ่าเหรียญรอยพระพุทธบาทนะพี่รอยเท้าพระพุทธบาทนะพี่ดูนะครับ เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ สภาพใช้นะครับ รายการต่อมาเป็นจอบหลวงพ่อทาครับ เป็นจอบหลวงพ่อทาแบบนี้เลยพี่เป็นพระหล่อโบราณบล็อกประกบนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกงนะพี่เหรียญหลวงพ่อกงวัดเขาสมอคอนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะพี่เป็นเหรียญอ่า หลวงพ่อแช่มนะพี่วัดฉลองนะพี่พศสองสี่แปดหกครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาครับพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ เชยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะพี่เหรียญรุ่นแรกเลยนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้เป็นหลวงพ่ออ่า ธรรมธรรมจักรนะพี่หลวงพ่อธรรมจักรหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ ปีสองสี่หกหกเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับเหรียญหูเชื่อมนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ รายการต่อมาเป็นพระขุนแผนนะพี่เป็นพระขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยานะครับ เป็นลงรักปิดทองเก่าๆเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยพี่ โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนะ พอดีถาดสไลด์นะพี่ถาดสไลด์ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อแก้วนะพี่เหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับดูนะครับปีหนึ่งเก้านะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวงนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวงนะพี่วัดมะกอกนะพี่ เก่ากึกเลยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญอ่าพระระฆังหลังค้อนนะพี่เป็นพระระฆังหลังค้อนแบบนี้นะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาครับ อันนี้เป็นอ่าเหรียญขี่คอนะครับ เป็นเหรียญขี่คอ หลวงพ่อทวดนะพี่หลวงพ่อทวดหลวงปู่ทิมนะครับ สวยๆแบบนี้พี่ปีศูนย์เก้านะครับปีศูนย์เก้านะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมนะครับโหสภาพใช้พี่ดูสภาพนะพี่ ห่วง จะขาดเลยพี่สภาพน่ารักพี่น่าจะไปเลี่ยมทองคล้องสวยดีจังเลยนะพี่ รายการต่อมานะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อทวดปีสองพันห้าร้อยนะพี่เหรียญหลวงพ่อทวดปีสองพันห้าร้อยนะพี่อันนี้โอ้มีสองเหรียญเมื่อกี้เหรียญนึงพี่ใครผิดก็หลวงพ่อทวดสองนะพี่เหรียญแรกก็หลวงพ่อทวดหนึ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะหยิบผิด <laughs> ไม่ใช่อะไรพี่กลัวจะหยิบผิดเดี๋ยวพี่โทรมาบอกส่งผิดองค์เรากลัวแบบเสียเราด้วยพี่ รายการต่อมาเป็นเหรียญทรงรูปเต่านะพี่เหรียญทรงรูปเต่าพศสองสี่ ห้าแปดนะพี่สองสี่ห้าแปดเก่าๆแบบนี้พี่หล่อโบราณครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นอ่า หลวงพ่อวัดกลางวังเย็นนะพี่วัดกลางวังเย็นนะพี่ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับวัดกลางวังเย็นนะพี่ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็น อ่าเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับเหรียญหลวงพ่ออีนะครับดูครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับพศสองสี่เจ็ดสามนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า สมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นสมเด็จสามนะพี่บอกสมเด็จสามก็ได้นะพี่ มีสามองค์นะพี่ เพราะเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันเลยครับรายการต่อมาเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่อันนี้เป็นยันห้านะครับปีพศสองสี่หกเก้านะครับเป็นยันห้านะครับมีเส้นขีดเห็นไหมพี่คมชัดแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้เป็นอ่าหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหล่ทองพศสองสี่แปดห้านะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นหลวงพ่อท่านคล้ายนะพี่ไอ้หลวงพ่อคล้ายนะพี่ดูครับก้นอุนะพี่แล้วก็มีเขาเจาะนะพี่ เขาเรียกว่าหมุดนะพี่เจาะหมุดนะครับ ฉีดเทียนอะไรแบบนี้นะพี่ สวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อขาวนะพี่ปีสองสี่หกเก้านะพี่วัดหลักสี่นะพี่วัดหักหลักสี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่วัดหลักสี่นะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญอ่า หลวงปู่ชอบนะพี่ปี สองห้าหนึ่งสี่นะครับรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับ สวยเดิมพี่สภาพหิ่งๆเลยครับสภาพผิวหิ่งๆเลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญอาจารย์นำนะครับปีหนึ่งเก้านะครับอาจารย์นำปีหนึ่งเก้านะครับดูนะครับ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ อาจารย์นำปีหนึ่งเก้านะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะครับเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ปีสองหนึ่งนะพี่ปีสองหนึ่งนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ เป็นเหรียญนั่งพานนะครับปีหนึ่งแปดนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ ครบแปดรอบนะพี่ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงพี่เนื้อทองแดง ปีสองสี่ เก้าแปดนะครับวัดตโนดหลวงพี่ด้านหลังมีข้างด้วยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นอ่าเหรียญ วัดบ้านแหลมพี่หูเชื่อมด้วยครับเป็นเหรียญวัดบ้านแหลมหูเชื่อมด้วยนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะพี่เป็นหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะพี่ รายการต่อมานะครับรายการนี้ก็เป็นหลวงปู่รอดนะพี่แต่เป็นเหรียญแซยิดปีสองสี่เจ็ดเจ็ดนะพี่ งานแซยิดนะพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ <coughs> รายการต่อมาเป็นจอบนะพี่เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับทันหลวงพ่อเงินปลูกเสกนะครับดูนะครับเป็น จอบหล่อโบราณสภาพใช้นะพี่เขาถักเชือกไว้อย่างดีเลยพี่ ครับเบ้ายังมีอยู่บ้างนะพี่ รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อเขียนปี ศูนย์ห้านะครับเป็นหลวงพ่อเขียนปีศูนย์ห้าพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น หลวงปู่สุขวัดปากคลองนะพี่เป็นพิมพ์รัศมีเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่มีจานด้วยนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญพระปฐมเจดีย์นะครับ เรียกว่าสร้างเมืองพี่เหรียญสร้างเมืองสองสี่หกห้านะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อจงนะพี่เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่วัดหน้าต่างนอกเขาเรียกว่าเหรียญอะไรปากเป็ดหรือเหรียญอะไรเนี่ยพี่ มีจะโค้ดด้านหลังนะพี่โค้ดด้านหลังนะครับรายการต่อมาเป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่งนะครับดูนะครับ เก่าๆเลยพี่เป็นพระกิ่งเก่าๆเนื้อทองแดงเก่าๆเลยครับ เขย่ามีเสียงดังด้วยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่พิมพ์เล็กนะพี่เป็นพระปิดตาเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยพี่ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็น หลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่ดูครับมีเส้นตรงนี้เลยคมๆเลยนะครับเห็นไหมครับ เป็นเหรียญแปดรอบนะพี่เหรียญเจริญพรสองนะพี่เหรียญเจริญพรสองนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่มีเลขหนึ่งตรงนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเข้านะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ปีสองสี่หกหกนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์นะพี่เก่าๆเลยครับเลี่ยมกรอบ พร้อมใช้เลยพี่เก่าๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ น่าจะปีหนึ่งห้าไหมพี่ อุดตะกั่วนะพี่เป็นอุดตะกั่วนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นหลวงพ่ออุทัยนะพี่หรือว่าพระครูอุทัยนะครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นพระกิ่งพิมพ์เล็กนะพี่พิมพ์จิ๋วนะครับ มีโค้ดนะพี่เห็นไหมครับ นะครับ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะพี่วัดประดู่ฉิมพีนะพี่เป็นกิ่งองค์เล็กนะครับ รายการต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้าพี่สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่หลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้านะครับ สวยๆเดิมๆคมชัดเลยนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองนะครับ เนี่ยพี่เลี่ยมโบราณเก่าๆแบบนี้พี่บล็อกดอกจันแตกเลยพี่ดูเนื้อเก่าๆออกย่นๆเลยนะพี่ รายการต่อมานะครับเป็นอ่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเป็นเหรียญเนื้อปากก้านะพี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองหนึ่งนะพี่สองหนึ่งนะครับ รายการต่อมานะครับเป็น หลวงพ่อคูณนะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่องค์นี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะปีสามหกเจริญพรล่างนะครับ รายการต่อมาเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาเป็นพระกิ่งนะพี่อาจารย์ฟั่นนะพี่เป็นพระกิ่งอาจารย์ฟั่นผมไม่ทราบปีนะพี่ตัวหนังสือคมชัดเลยพี่ดูนะครับ โอ้ดังเพราะมากเลยนะครับพี่ รายการต่อมานะครับ เอาอันนี้หยิบมาแล้วพี่พ่อวงนะครับ <laughs> หยิบซ้ำนะพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่ตัวทอนะครับโอ้โห ดูครับ เสาอากาศนะพี่ตัวทอหลังเสาอากาศนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ปี สองสามนะครับปีสองสามเขียนว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นอ่า รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่เนื้อขันลงหินนะพี่พิมพ์นิยมนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ดูนะครับ พิมพ์ แบงกะบี้นะพี่พิมพ์แบงกะบี้นะครับรายการต่อมานะครับเป็นอ่าเหรียญ พระพุทธชินราชนะพี่ปีพศสองสี่หกศูนย์ครับขอบกระบอกหูเชื่อมนั้นหนาเลยพี่ขอบกระบอกนั้นหนาเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นอ่าอันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่ออะไร จังหวัดนครราชสีมานะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดจังหวัดนครราชสีมานะพี่พศหนึ่งหกนะครับพศหนึ่งหกนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อสายนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสายนะพี่สภาพใช้พี่ขอบกระบอกหูเชื่อมด้วยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็น หลวงปู่ไข่นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนมีจานด้วยพี่มีจานนะครับ มีจานด้วยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น หลวงพ่ออะไรนะเหมือนหลวงพ่อแก้วนะพี่ น่าจะหลวงพ่อแก้วมั้งสองสี่ห้าเก้านะพี่ผิดถูกอย่าว่ากันนะพี่ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับ รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อปานนะพี่พิมพ์หนุมานด้านล่างนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการต่อมานะพี่จะหมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอ่า หลวงพ่อโตนะพี่ วัดน่าจะเป็นวิหารทองนะพี่หลวงพ่อโตนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่เนื้อขึ้นเกล็ดกระดี่ออกทองทองเลยนะพี่ รายการต่อมาหลวงพ่อลุ่งนะพี่ เป็นเหรียญ หลวงพ่อลุ่งนะพี่ วัดท่ากระบือปีสามสามนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อ่า อะไรนะหลวงพ่อทบนะพี่หลวงพ่อทบนะครับดูนะครับ หลวงพ่อทบนะพี่รุ่นโดดล่มนะพี่สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เหรียญอ่า ยี่โกหงนะครับเป็นเหรียญยี่โกหงนะครับ ลงยาเขียวเหนียวซับนะพี่เหรียญแห่งโชคลาภนะพี่โชคลาภมั่งมีมั่งคั่งนะพี่ต่อไปเป็นงบน้ำอ้อยนะพี่เนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วแบบนี้เลยนะพี่ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นพระปิดตาพี่เป็นพระ ปิดตาแร่บางไผ่นะเป็นปิดตาแร่บางไผ่นะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญพระพุทธชินสีนะครับพี่เป็นพระพุทธชินสีนะครับ ปีสองสี่หกหกนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นอ่า โอ้ยโอ้ยหล่น อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ศุขอีกนะพี่เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ของหลวงปู่ศุขนะครับ มีจานด้วยพี่ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า <coughs> อันนี้หลวงพ่ออะไรนะพี่หลวงพ่อพรหมหรือหลวงพ่อปานพี่ดูนะครับมีหมุดด้วยพี่มีหมุดด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้ดูใน Google นะพี่แต่เก่ามากหล่อโบราณเก่าๆนะพี่เหมือนฉีดเทียนด้วยนะพี่ <coughs> รายการต่อมาเป็น อันนี้เป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งหลวง พ่อจาดนะพี่เป็นพระกิ่งหลวงพ่อจาดนะครับ มีจานด้วยนะพี่เป็นพระกิ่งพ่อจาดนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นเหรียญกี่คอพิมพ์เล็กนะพี่จะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพานรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพานรุ่นแรกปีหนึ่งเก้าพี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับ สวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมมากเลยจะหมดแล้วนะครับ ต่อไปเป็นแหวนนะพี่แหวนหลวงพ่อทบนะพี่เป็นแหวนหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ ดูนะครับลายธงชาติด้วยนะพี่ รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อส่งนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสงปีหนึ่งหนึ่งนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับ รายการสุดท้ายนะพี่เป็นอ่า หลวงพ่อ ดุลนะพี่หลวงปู่ดุลนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับพี่สวยเดิมแบบนี้ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์แปดนะครับ มีเส้นตรงนี้ด้วยพี่เห็นไหมครับ หมดแล้วพี่หมดแล้วนะพี่สนใจรายการไหนโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับ หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับ องค์ละห้าร้อยบาทนะพี่ส่งฟรีทุกรายการเลยนะครับ ถ้าเหมาก็ทักมาได้พี่ เอาหมดเนี่ย เป็นร้อยองค์นะพี่ มาคุยราคากันได้พี่ ไม่แพงนะครับพี่ไม่แพงนะครับ วันนี้ต้องขอกราบสวัสดีครับ